ในภาพคือแลนซ์ อาร์มสตรองค่ะ เป็นนักปั่นจักรยานอาชีพนะคะแลนซ์บอกว่าแรงบันดาลใจไม่ช่วยให้คุณไปได้ไกลนักหรอก ถ้าขาคุณไม่มีแรง นี่คือที่มาของหัวข้อที่เก๋จะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ค่ะ ปรบมือได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้มายืนอยู่บนเวที FitTalk แห่งนี้ค่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวกันก่อนนะคะ หลายท่านอาจจะไม่รู้จักเก๋ค่ะ ชื่อเก๋นะคะ ดารินปริญญากุล ตอนนี้เก๋ทำงานประจำค่ะ เป็นรองบรรณาธิการอยู่ที่สำนักข่าว e-finance ไทย เว็บไซต์ทางการเงินที่ดีที่สุดของไทยในเครือ eFin Group ค่ะ ต้องขออนุญาตแอบขายของนิดนึงนะคะ วันนี้เหมือนเจ้านายเก๋จะมาฟังด้วย เก๋เป็นเพียงแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่รักแล้วก็หลงไหลในการปั่นจักรยานทางไกลค่ะ เก๋ใช้เวลาในวันหยุดแล้วก็วันพักร้อนของเก๋แทบทุกวันนะคะ ไปกับการปั่นจักรยาน ในวันที่พี่ท็อปซึ่งเป็นผู้จัดงานนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เก๋เคารพด้วยค่ะ โทรศัพท์มาบอกว่าอยากให้เก๋ช่วยมาเป็นหนึ่งใน FitTalker งานนี้ให้หน่อย วันนั้นบอกตรงว่าเก๋ตกใจมากนะคะจำได้ว่าตอบกลับพี่ท็อปไปว่าเฮ้ยพี่เอาจริงดิปั่นจักรยานบ้าบออย่างเก๋เนี่ยนะที่จะมาพูดอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนฟังได้ พี่ท็อปตอบกลับมาค่ะว่าก็ในเมื่อพี่มีเก๋เป็น ไอดอลในการออกกำลังกายเก๋ก็น่าจะแบ่งปันสิ่งเนี้ยให้กับคนฟังได้แล้วก็ความเป็นคนธรรมดาของเก๋นี่แหละที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนฟังที่ทุกคนเขาก็เป็นคนธรรมดากันทั้งนั้นแหละ วันนั้นพี่ท็อปพูดดีมากเลยอะค่ะ เก๋ก็ตกปากรับคำไปแบบงงๆนะคะ แต่หลังจากที่เก๋รับปากไปแล้วเนี่ย เก๋ก็ต้องเครียดเครียดมากนะคะ ถ้าเกิดความเครียดมี 10 ระดับเนี่ย เก๋ก็เครียดแบบว่า 10 10 10 เลยอะค่ะ เพราะว่าเก๋ไม่ใช่คนที่มีความรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายหรือโภชนาการใดๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือเก๋ไม่ใช่คนที่สามารถ transform ตัวเองได้จากการออกกำลังกายอะเก๋ไม่ใช่คนที่เคยอ้วนแล้วผอม คือสวยอย่างนี้อยู่แล้วนะ <laughs> หรือว่าไม่ใช่คนที่เคยป่วย แล้วก็มาหายป่วยจากการออกกำลังกายอะค่ะแบบเฮ้ยแล้วเราจะเอาอะไรมาพูดให้คนเป็นร้อยเป็นพันฟังวะเนี่ย แต่สุดท้ายค่ะ เก๋ก็ตั้งสตินะคะ แล้วก็ทบทวนค่ะว่าไอ้การปั่นจักรยานบ้าบอของเก๋ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างไหม เก๋ก็ได้พบนะคะว่าทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ใจบันดาลแรงที่เก๋ได้รับจากการออกกำลังกายนี่แหละ การปั่นจักรยานนี่แหละที่มันมีค่าสำหรับเก๋มากๆนะคะ แล้วก็เก๋ก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ส่งต่อให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนที่รู้จักเก๋มานานนานเกิน 5 ปีนะคะ จะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเก๋เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยค่ะ ไม่มี passion ค่ะ แล้วก็ขี้เกียจมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็มีจุดเปลี่ยนค่ะที่ทำให้เก๋หันมาเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างจริงจัง เป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆ ที่เก๋คิดถึงมันทีไรเก๋ก็ต้องขำตัวเองทุกทีนะคะ มันเริ่มมาจากแค่ว่าตอนนั้นเก๋อยากบริจาคเลือดค่ะ แต่เก๋มีปัญหาคือเก๋เป็นคนที่ความดันต่ำทำให้ทุกครั้งเวลาเก๋ไปบริจาคเลือดเนี่ยเก๋จะไม่ผ่านตั้งแต่ด่านแรกของการบริจาคเลือดเลยอะคือโต๊ะวัดความดัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะเนื่องจากเหมือนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันวอนน่ะคืออยากเป็นคนสวยใจบุญ ฉันต้องบริจาคเลือดให้ได้ เก๋ก็ <laughs> คิดเอาเองนะคะว่าที่เราความดันต่ำเนี่ยคงเป็นเพราะว่าเราไม่แข็งแรงมั้งเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เก๋ก็เลยเริ่มต้นออกกำลังกายตั้งแต่บัดนั้นค่ะ ด้วยการวิ่งแล้วก็ Fitness ตอนนั้นจ้างเทรนเนอร์ด้วยนะจ๊ะ ลงทุนมากบอกเลย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเก๋ก็เพิ่งมารู้ความจริงนะคะว่าไอ้วัดความดันอะมึงไม่ต้องแข็งแรงมากก็ได้ แค่เรากระโดดกระโดดนะคะ หรือว่ากินกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยแล้วไปวัดความดัน ความดันมันก็ขึ้นมันก็ปกติแล้วค่ะ คือโง่ไง แต่ว่า ด้วยความที่ตอนนั้นเก๋เริ่มออกกำลังกายแล้วเก๋ก็รู้สึกดีกับมันนะคะ เก๋ก็เลยทำมันมาเรื่อยๆค่ะ ในระหว่างที่เก๋ออกกำลังกายด้วยการวิ่งแล้วก็ Fitness เนี่ยก็มีรุ่นน้องบางคนนะคะ มันเริ่มปั่นจักรยาน ขออนุญาตเอ่ยนามค่ะ มันชื่อแสบ มันแสบสมชื่อด้วยนะคะ ในความรู้สึกเก๋ตอนนั้นน่ะแสบมันบ้ามากเลยนะคะ เพราะว่ามันปั่นจักรยานไปทุกที่เลยค่ะทำงานมันก็ปั่นมา แล้วมีอยู่วันหนึ่งเรานัดกันที่บ้านเพื่อนแถวบางใหญ่นะคะ ห่างจากบ้านแสบเนี่ย60 กว่าโล เฮ้ยมันปั่นจักรยานมาเว้ย วันนั้นเพื่อนทุกคนเนี่ยคือรุมด่ามันค่ะแบบแสบมันบ้า กลางวันแดดก็ร้อนกรุงเทพถนนอันตรายปั่นมาได้ยังไงนั่งด่าด่าด่ามันนะคะ แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะเก๋มีโอกาสได้ไปสัมมนาไปทำงานนะคะ ที่อัมพวาค่ะ แล้วแสบก็ไปด้วย นางก็ไม่หลุดคอนเซปต์จะเอาจักรยานไป แต่ว่าไม่ได้ปั่นไปนะคะ เอาขึ้นรถไปค่ะ ที่รีสอร์ทเนี่ยมีจักรยานให้ยืมนะคะ แสบก็เลยชวนเก๋บอกว่าเฮ้ยพี่เก๋ลองปั่นจักรยานดู เก๋ก็ปั่นจักรยานจากรีสอร์ทค่ะ ไปตลาดน้ำอัมพวา ระยะทางนะคะไป 7 กิโล แล้วก็กลับอีก 7 กิโล รวมเป็น 14 กิโลเมตร นั่นคือจุดเริ่มต้นการปั่นจักรยานของเก๋ค่ะ วันนั้นจำได้ว่าปั่นเสร็จเนี่ยเก๋ตบไหล่แสบทีนึงแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแสบพี่ชอบว่ะ ในตอนนั้นนะคะความรู้สึกเก๋ที่ชอบการปั่นจักรยานเนี่ยก็เพราะว่าเก๋รู้สึกว่ามันทำให้เก๋สามารถไปไหนก็ได้ด้วยสองขาของตัวเองค่ะ เก๋ไม่ต้องพึ่งคนอื่น เพราะเก๋ขับรถไม่เป็น <laughs> มันก็มาจากแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆแค่นั้นนะคะ จนวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ผ่านมาเกือบ5 ปีแล้วค่ะ ทุกครั้งเวลาแสบมันเจอหน้าเก๋เนี่ยมันก็จะทักเก๋ค่ะว่าพี่แม่งบ้ากว่าผมอีก ซึ่งก็จริงนะคะ ตอนนี้เก๋บ้ากว่ามันแบบว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยค่ะ ถ้าพูดถึงการปั่นจักรยานทางไกลทุกท่านคิดว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าไกลคะ กี่กิโลเมตร แต่สำหรับพวกเรานะคะนักปั่นจักรยานทางไกลเนี่ยเรามีสนามทดสอบค่ะที่เรียกว่า Audax ซึ่งจัดกันทั่วโลกนะคะ Audax เนี่ยมาจากคำว่า Audacious ค่ะแปลว่าบ้าบิน มันคือกีฬาของคนบ้าที่แท้ทรูค่ะ วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะทุกท่านจะได้ทราบว่าในโลกนี้มันมีอีกกลุ่มคนบ้าๆกลุ่มนี้อยู่ในแวดวงการกีฬาการออกกำลังกายด้วยนะเว้ย Audax เนี่ยเป็นกีฬาปั่นจักรยานนะคะที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะต้องปั่นจักรยานระยะทางที่กำหนดภายในเวลาที่กำหนดโดยไม่มีการจัดอันดับค่ะ นั่นหมายถึงว่าเราต้องแข่งกับตัวเองถ้าเกิดสามารถเข้าจุด finish ได้ทันเวลาถือว่าผ่าน หลังจากที่เก๋ได้รู้จักกับ Audax นะคะมันก็เป็นการเปิดโลกใหม่ให้เก๋เลยค่ะจากเดิมที่เก๋ก็ปั่นจักรยานแบบไปกินไปเที่ยวถ่ายรูปชิลๆนะคะมันกลายเป็นว่าเฮ้ยโลกนี้มันมีการปั่นทางไกลแบบ200โล300โลก็มี400 600ไปจนถึง 1,000 โลไม่บ้าไปแล้วอ่ะใครจะปั่นได้นั่งรถยังเหนื่อยเลยใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายค่ะดารินก็สมัครปั่นไปครบทุกระยะที่เขามีค่ะ 1,000 กิโลเมตรเนี่ยเป็นระยะไกลที่สุด <laughs> ขอบคุณมากค่ะ 1,000 กิโลเมตรเป็นระยะไกลที่สุดที่เก๋สมัครแล้วก็เก๋สามารถปั่นจบนะคะหลายคนก็บอกว่าเก๋บ้าบางคนก็ชมด้วยว่าเก่งแต่ว่าเก๋จะบอกว่าถ้าเกิดคุณรู้จักวงการ Audax เนี่ยคุณจะพบคนที่ทั้งบ้าทั้งเก่งทั้งอึดกว่าเก๋เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สถิติล่าสุดนะคะคนไทยที่ร่วมในกิจกรรม Audax ปี 2018 นะคะ มีอยู่เกือบ 14,000 คนค่ะคิดเป็นจำนวนคนเนี่ยมากที่สุดในโลกนะคะ ระยะทางที่พวกเราปั่นรวมกันค่ะกว่า 4 ล้านกิโลเมตร มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันเพิ่งแซงญี่ปุ่นมาหมาดๆเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เก๋ปั่นจักรยานทางไกลมาเนี่ยก็มีคำถามมากมายค่ะที่เกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะถ้าจะให้เก๋จัดอันดับคำถามที่เก๋ถูกถามมากที่สุดนะคะก็น่าจะเป็นคำถามที่ว่า แกปั่นไปเพื่อ ซึ่ง <laughs> อันนี้เอาจริงๆมันเป็นคำตอบเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะคะเพราะว่าเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ผ่านมาเก๋ปั่นไปเพื่ออะไรเก๋รู้แต่ว่า เก๋มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำมันค่ะ ในวงการ Audax เนี่ยเรามีคำพูดติดตลกนะคะว่ามันเป็นการปั่นแบบทรมานบันเทิงซึ่งความหมายมันตรงตัวมากนะคะเราปั่นแบบทรมานตัวเองอะทรมานร่างกายอะเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความสะใจอะไรบางอย่าง แต่ข่าวดีก็คือตอนนี้มันเริ่มมีสัญญาณที่ทำให้เก๋รู้ค่ะว่าจริงๆแล้วอะเก๋ปั่นจักรยานไปเพื่ออะไรกันแน่ ส่วนตัวเก๋นะคะ ถ้าเกิดจะตอบคำถามว่าเราปั่นจักรยานไปเพื่ออะไรเนี่ย อาจจะต้องใช้วิธีคิดย้อนกลับไปค่ะว่า เราได้อะไรจากการปั่นจักรยานทางไกลบ้าง ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าก่อนที่เก๋จะมาขึ้นเวทีเนี้ย เก๋ก็ต้องใช้คำว่าหมกมุ่นนะคะ ทุกครั้งที่เก๋ออกปั่นเนี่ย เก๋ก็จะคิดอย่างหมกมุ่นค่ะว่าเราได้อะไรจากการปั่นจักรยานทางไกลบ้าง เก๋ก็พบว่ามันมีความดีงามมากมายเลยนะคะ เล่าให้ฟัง3วันก็ไม่จบ แต่ถ้าเกิดจะให้เก๋สรุปรวบยอดมาให้ฟังสั้นๆเนี่ย เก๋ก็พบว่าเก๋ได้ข้อคิดประมาณ5ข้อค่ะ จากการปั่นจักรยานทางไกล ซึ่งมันทำให้เก๋รู้สึกขอบคุณตัวเองทุกครั้งค่ะ ที่เมื่อ5ปีก่อนอ่ะ เก๋ตัดสินใจเริ่มต้นปั่นจักรยาน ข้อแรกค่ะ เก๋ได้ค้นพบตัวเองที่ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อวาน ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เพราะว่าในการปั่นจักรยานทางไกลเนี่ย นอกจากเราจะต้องก้าวข้ามขีดจำกัดทางร่างกายแล้วเนี่ย เรายังต้องก้าวข้ามขีดจำกัดทางจิตใจด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใจคุณไม่สู้ตั้งแต่แรก ก็เท่ากับว่าคุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนามค่ะ หลังจากที่เก๋ปั่นผ่านสนามที่ยากๆแล้วก็หนักๆมาเยอะนะคะ มันทำให้เวลาเก๋มีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ย เก๋ก็จะบอกกับตัวเองค่ะว่ายากกว่านี้แกยังผ่านมาแล้วเลย มันก็ทำให้เก๋มีพลังที่จะต่อสู้กับปัญหานั้นได้ต่อไปค่ะ ข้อ2ค่ะ เก๋เข้าใจสัจธรรมที่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ในการปั่นจักรยานทางไกลนะคะ ระหว่างทางเนี่ยแน่นอนมันทั้งไกลทั้งเหนื่อยทั้งท้อนะคะ แต่เมื่อเราลงสนามแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็แค่ หมุนขาให้ระยะทางมันผ่านไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราอดทนมากพอกี่ร้อยกี่พันกิโลเราก็จะไปถึงค่ะ แล้วเมื่อเก๋ไปถึงเส้นชัยนะคะ เก๋ก็สังเกตใจตัวเองค่ะว่า ใจมันจะฟูเลยนะคะ มันจะแบบฮึกเหิมลำพองแบบเฮ้ยกูเก่งอะ แต่ถ้าเกิดเก๋ไปเจอสนามที่ยาก หรือว่าเก๋ซ้อมไปไม่ถึง สรุปคือเก๋ปั่นไม่จบเนี่ย ใจเก๋มันก็จะแฟบเลยนะคะ มันจะเหี่ยว มันจะนอย เมื่อก่อนบางทีเก๋นอยไปหลายวันเลยอะค่ะ แต่เมื่อเก๋ได้ผ่านสนามมาแบบเยอะ เยอะมากๆอะหลายสิบหลายร้อยสนามอะค่ะ เก๋ก็ได้รู้ค่ะว่า ทุกอย่างที่ว่ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย มันล้วนแต่จะต้องผ่านไปทั้งสิ้นค่ะ แล้วมันก็จะมีสนามใหม่ๆ มาให้เราได้ทดสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา ชีวิตก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ค่ะ มันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอดไป ซึ่งตัวเก๋เองเนี่ย เก๋อาจจะเข้าใจมันจากการปั่นจักรยาน ทุกท่านก็อาจจะเข้าใจมันจากกิจกรรมอื่นๆนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเก๋ก็อยากให้ทุกคนพยายามทำความเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เก๋ได้เรียนรู้วิธีขึ้นและลงจากที่สูงค่ะ หลังจากที่เก๋ปั่นจักรยานทางไกลมาได้ประมาณ 4 ปีนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 เนี่ยเก๋ก็เริ่มมองหาสนามที่มันท้าทายตัวเองมากกว่าเดิมที่ไม่ใช่ระยะทาง ก็ไปเจอกับความสูงค่ะ จากเดิมเนี่ยนะคะเก๋เป็นคนที่ไม่ชอบปั่นขึ้นเขานะคะเพราะเก๋รู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้ระยะทาง แต่เมื่อเก๋มีโอกาสได้ปั่นขึ้นเขาบ่อยๆเนี่ยเก๋กลับรู้สึกชอบมันค่ะ เพราะว่ามันท้าทายตัวเองมากกว่าเดิม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมันได้ใช้แรงของเราจริงๆค่ะ มันต่างจากการปั่นทางราบที่เราอาจจะปั่นเกาะกลุ่มไปกับเพื่อนๆ มันจะเหนื่อยน้อยกว่าปั่นคนเดียวนะคะ เพราะว่าจะมีเพื่อนคอยบังลมให้เราค่ะ ในวงการจักรยานมีคำกล่าวว่าภูเขาไม่เคยโกหกค่ะ ถ้าคุณได้ปั่นขึ้นเขาคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรงคุณมีเท่าไหร่ นอกจากนั้นนะคะเก๋ได้พบว่าการปั่นขึ้นเขาเนี่ยมันว่าเหนื่อยว่ายากแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนลงเนี่ย มันทั้งยากแล้วก็อันตรายกว่าแบบมากๆเลยอะค่ะ เก๋เคยลงเขาไปร้องไห้ไปอะแบบกลัวตายค่ะ ในชีวิตเราก็เช่นกันค่ะ อย่างเช่น การทำงานนะคะ การจะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะยาก แต่พอเราได้ขึ้นไปยืนตรงนั้นแล้วเนี่ยความเหนื่อยมันจะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยใช่ไหมคะ เราภูมิใจอยู่ตรงนั้น แต่เก๋ก็อยากให้ทุกคนเผื่อทางลงเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอดไป มีขึ้นก็ต้องมีลงค่ะ ดังนั้นเมื่อเราต้องลงเนี่ย เราก็ควรวางแผนการลงอย่างปลอดภัย เราต้อง landing อย่างสง่างามด้วยค่ะ ไม่ลงไปร้องไห้ไปอย่างนี้นะ ข้อ 4 ค่ะ เก๋ได้เข้าใกล้กับคำว่าอิสรภาพที่แท้จริงค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไปไม่ถึงนะคะ แต่เก๋รู้แล้วว่า เก๋จะไปถึงมันได้ยังไง และเก๋ก็พยายามอยู่ เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้น่าจะรู้จักเอลิอุด คิปโชเก้ วันนี้ไม่มีภาพมาให้ดูนะคะ น่าจะรู้จักนะคะ นักวิ่ง marathon ชาวเคนยาที่เขาสร้างสถิติ marathon ครั้งใหม่ที่เบอร์ลิน marathon ครั้งล่าสุด คิปโชเก้เป็นนักกีฬาตัวอย่างนะคะ ที่สามารถสร้างทั้งผลงานในสนาม แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้พร้อมกัน มีแนวคิดหนึ่งของคิปโชเก้ที่น่าสนใจมากๆค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าชัยชนะ คือเบื้องหลังของความสำเร็จ คนที่มีระเบียบวินัยในชีวิตเท่านั้นถึงจะได้พบกับอิสรภาพ ไม่อย่างนั้นคุณจะตกเป็นทาสของอารมณ์และ passion ของตัวคุณเอง เมื่อเก๋ได้อ่านบทสัมภาษณ์นี้ของคิปโชเก้นะคะทำให้เก๋คิดถึงภาพนี้ค่ะ ภาพนี้คือ ทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งค่ะ ที่ถูกใช้สร้างแรงบันดาลใจในหลากหลายวงการ รวมไปถึงวงการปั่นจักรยานด้วยนะคะ ภาพนี้สื่อความหมายว่าเมื่อคุณเห็นใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จ นั่นคือคุณเห็นแค่ยอดของภูเขาค่ะ ที่เป็นส่วนเล็กนิดเดียว นักปั่นที่สามารถพิชิตได้ทุกสนาม หรือว่าแชมป์ที่ได้ถ้วยรางวัล นั่นเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาเล็กนิดเดียวแต่ทุกคนมองเห็น แต่ภายใต้ยอดนั้นค่ะ มันมีฐานของภูเขาที่ใหญ่มาก และไม่มีใครมองเห็นค่ะ มันประกอบไปด้วยการซ้อมอย่างหนัก ความมีวินัย ความอดทน ความผิดหวัง ความท้อแท้เยอะแยะมากมายค่ะ ซึ่งในข้อนี้เก๋ก็ได้พิสูจน์มาด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าสนามไหนก็ตาม ที่เก๋มีวินัยในการซ้อมมากพอ หรือว่าเก๋อดทนมากพอ ส่วนใหญ่เก๋ก็จะปั่นไปถึงค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เก๋มีโอกาสได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตค่ะ เรื่องนี้มันมีจุดเปลี่ยนนะคะ ตรงที่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เก๋มีโอกาสได้ไปร่วมงานปั่นงานหนึ่งชื่อว่าปั่นทะลุดอยลอยฟ้าค่ะ จัดโดยทีมงานจักรยานพิษณุโลกนะคะ โครงการนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อหาเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลอุ้มผางค่ะ คล้ายๆ 9 คนละ 9 ของพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ โดยจะมีนักปั่นจักรยานจำนวนหนึ่งเนี่ยปั่นจักรยานจากแม่สอดไปที่โรงพยาบาลอุ้มผาง เพื่อขอรับเงินสนับสนุนจากคนที่จะบริจาคให้กับโรงพยาบาลค่ะ ตัวนักปั่นเองเนี่ยก็ต้อง บริจาคผ่านค่าสมัครนะคะ 1,219 บาท นับตามจำนวนโค้งที่พวกเราต้องปั่นผ่านค่ะ ระยะทางในการปั่นสนามนี้นะคะ คือ 166 กิโลเมตร กับความสูงหรือว่าระยะไต่กว่า 4,000 เมตร ใครที่เคยขับรถหรือว่านั่งรถจากแม่สอดไปอุ้มผางน่าจะพอนึกภาพออกค่ะ ว่ามันเป็นการขึ้นเขาที่ชันมาก โค้งเยอะมาก แล้วก็อันตรายมากด้วยค่ะ มันทำให้ถึงแม้ว่าตัวเก๋เองจะผ่านการปั่นสนามทางไกลมาเยอะขึ้นเขามาก็เยอะ แต่เก๋ไม่มั่นใจเลยว่าสนามนี้เก๋จะปั่นผ่านค่ะ เราเริ่มออกตัวกันตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ สุดท้ายเนี่ยเก๋สามารถไปถึงโรงพยาบาลอุ้มผางในเวลา 3 ทุ่ม 29 นาทีค่ะ ก่อนหมดเวลาแค่ไม่กี่นาทีเองอะ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่สิ่งที่ทำให้เก๋ปั่นไปถึงค่ะ มันนอกเหนือจากแรงซึ่งหมายถึงการซ้อมที่เก๋เตรียมตัวมาแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญกว่า นั่นก็คือก่อนที่เก๋จะไปปั่นค่ะ เก๋ได้ไปบอกเรียกว่าบอกบุญก็ได้นะ <laughs> กับคนสนิทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแม้กระทั่งแหล่งข่าว ตัวพี่ท็อปเองเจ้านายเก๋เองเนี่ยโดนหมดนะคะ น่าจะจำกันได้ เก๋ไปบอกทุกคนว่าเก๋จะไปร่วมปั่นงานนี้ค่ะ เก๋ต้องการแรงสนับสนุนจากทุกคน ปรากฏว่า มีคนร่วมทำบุญกับเก๋เยอะมากเลยอะคือมันเยอะกว่าที่เก๋คิดไว้หลายเท่าเลยค่ะ ทำให้สนามเนี้ย เก๋กล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าเก๋ใช้ใจปั่นมากกว่าแรง เพราะว่าแรงเก๋มันหมดไปตั้งแต่ครึ่งทางแล้วค่ะ สนามเนี้ยคือใจบันดาลแรงอย่างแท้จริง เพราะว่าเก๋ได้แบกความตั้งใจของทุกคนขึ้นไปด้วยค่ะ หลังจากที่ปั่นจบสนามนี้นะคะ มันก็เกิดจุดเปลี่ยนในใจเก๋ค่ะ เกี่ยวกับเป้าหมายการปั่นจักรยานของตัวเอง จากเดิมที่เก๋ก็มีเป้าหมายแค่อยากทดสอบตัวเองในสนามที่ไกลขึ้นยากขึ้นสูงขึ้น กลายเป็นว่าเก๋กลับมาคิดใหม่ค่ะว่าจริงๆแล้วเก๋ควรปั่นจักรยานด้วยวัตถุประสงค์อะไรที่มันมากกว่านั้นไหม มันทำให้เก๋คิดถึงประโยคนึงของคุณจอห์นวอร์เรนเทนค่ะ คุณจอห์นเป็นนักดำน้ำในถ้ำชาวอังกฤษคนแรกที่เจอทีมหมูป่าและโค้ชในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะคุณจอห์นบอกภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจช่วยชีวิตหมูป่าค่ะว่า ฉันดำน้ำด้วยความหลงไหลและสงสัยมาตลอดว่าทั้งหมดเนี่ยฉันทำเพื่ออะไร จนกระทั่ง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาคือคำตอบของทุกอย่างที่ฉันทำมาทั้งชีวิต ฟังแล้วมันโดนมากเลยค่ะ คือประโยคนี้ค่ะที่ทำให้เก๋มีความเชื่อและเก๋ก็มีความหวังว่าไอ้การปั่นจักรยานอย่างหลงไหลอย่างคลั่งไคล้ของเก๋เนี่ยมันน่าจะมีคำตอบอะไรที่เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ได้บ้างค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เก๋ยังไม่เจอค่ะแต่ว่าเมื่อเก๋ปักธงไปแล้วเนี่ยเก๋ก็มั่นใจว่าเก๋จะต้องเจอกับมันในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายต้องขอบคุณพี่ท็อปแล้วก็ทีมงาน FitTalks Thailand นะคะที่ให้เกียรติแล้วก็ทำให้เก๋ได้มีโอกาสทบทวนถึงสิ่งที่เก๋ได้รับจากการปั่นจักรยานเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกท่านจะได้พบกับแรงบันดาลใจของตัวเองและเริ่มต้นลงมือทำมันตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปขอบคุณเพื่อนๆที่มาเชียร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ